เหมือนเป็นลาง นักร้องดังทำแบบนี้ตอนร้องเพลงสุดท้าย ความตายลักษณะการเสียชีวิตของเขายังคงเป็นปริศนาค้างคาใจหลายคนมาจนทุกวันนี้ ศรคีรีศรีประจวบ นักร้องลูกทุ่งชื่อดังระดับตำนานของวงการลูกทุ่งไทยเจ้าของน้ำเสียงหวานหยดย้อย มีลูกคอละเอียดพลิ้วสั่นเป็นธรรมชาติได้รับการขนานนามว่าเป็นตำนานลูกคอเจ็ดชั้นผู้สร้างงานเพลงไว้ไม่มากนักแค่ราวๆสามสิบสี่เพลงก่อนจะจากโลกไป ในวัยเพียงสามสิบหกปีเท่านั้นแต่แทบทุกบทเพลงที่เขาร้องยังก้องดังซาบซึ้งตราตรึงมีมนต์ขลัง ฝังจิตประทับใจผู้ฟังแฟนเพลงมิเสื่อมคลาย ยกตัวอย่างเช่นแม่ค้าตาคมน้ำท่วมหนาวลมที่เรณูมนต์รักแม่กลองตะวันรอนที่หนองหาร รักแล้งเดือนห้า ลานรักลั่นทมพอหรือยังวาสนาพี่น้อยเสียงขลุ่ยเรียกนางอยากรู้ใจเธอและคิดถึงพี่ไหม หลายคนไม่ปักใจเชื่อว่าศรคีรีตายเพราะประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ตามรายงานข่าวแต่มีเงื่อนงำมีเงื่อนปมบางอย่างที่ชวนคิดว่า เบื้องลึกเบื้องหลังการเสียชีวิตของเขาอาจมีอะไร มากกว่าที่ปรากฏในข่าวดังที่ Huadee Channel ได้นำเสนอไปแล้วในคลิปที่ชื่อว่าอะไรกันแน่ที่พรากชีวิตศรคีรีศรีประจวบผู้ยังไม่ได้ฟังสามารถติดตามไปฟังได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้มีอีกประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับช่วงสุดท้ายของชีวิตนักร้องเสียงหวานน้ำตาลเรียกพี่มานำเสนอนั่นคือเพลงสุดท้ายในชีวิตของศรคีรีศรีประจวบซึ่งที่มาที่ไปของเพลงนี้มีแง่มุม มีเกร็ดที่ชวนให้รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามและบางทีเมื่อได้ฟังเบื้องหลังบทเพลงนี้แล้วยามเมื่อไปฟังเพลงนี้อีกครั้งอาจได้รสชาติที่ลึกซึ้งสุนทรีกว่าเดิมก็เป็นได้ เพลงสุดท้ายที่ศรคีรีศรีประจวบได้บันทึกเสียงร้องไว้ที่ว่านี้คือเพลงคิดถึงพี่ไหมซึ่งประพันธ์คำร้องทำนองโดยครูพยงมุกดาศิลปินแห่งชาติครั้งหนึ่งก่อนที่ศรคีรีจะมีชื่อเสียงช่วงที่เป็นหนุ่มน้อยโนเนมมีไฟฝันแรงกล้าอยากเป็นนักร้องเคยมาสมัครอยู่วงดนตรีของครูพยงและเทสเสียงอยู่ สองสาม ครั้งแต่ไม่ผ่าน จนเมื่อถึงเวลาเหมาะสมลงตัวเขาก็ได้ร้องเพลงจากปลายปากกาของครูพยงในที่สุด และเพลงนี้ก็กลายเป็นอีกหนึ่งเพลงที่โด่งดังมากเป็นเพลงที่กอบกู้ชื่อเสียงของเขาที่ลดลงไปจากการมีข่าวพัวพันกับคดีสังหารหมู่หัวหน้าวงดนตรีและนักร้องสี่ศพ เพลงคิดถึงพี่ไหมมีที่มาที่ไปและเรื่องเล่าขานหลายอย่าง โดยเฉพาะตอนที่ศรคีรีร้องเพลงนี้ในห้องอัดได้ทำในสิ่งที่เขาไม่เคยทำมาก่อนเหมือนจะเป็นลางร้ายบางอย่าง เรามาไล่เรียงเกร็ดของเพลงนี้ทีละข้อกันเลยนะครับ หนึ่ง เพลงคิดถึงพี่ไหมมีคนร้องบันทึกเสียงไว้ก่อนแล้วแต่ไม่ดัง เบื้องต้นครูพยงมุกดาแต่งเพลงนี้ให้นักร้องที่มีชื่อว่าทิวสุโขทัย หนังสือไทยลูกทุ่งเขียนโดยเลิศชายคชยุทธระบุไว้ว่า ครูพยงมุกดาเล่าว่าทิวสุโขทัยเป็นเด็กมาจากบ้านนอก เขาจากบ้านมาเพื่อจะก่อร่างสร้างตัวเพราะฉะนั้น การจากไกลของเขาย่อมจะห่างคนรักหัวใจเขายังคิดถึงอยู่จุดนี้แหละที่ผมเอามาสร้างจินตนาการว่าเวลาไหนคิดถึงกันก็สัญญาว่าให้มองดูดวงจันทร์คืนไหนข้างแรมฟ้าแซมดาราน้องจงมองหาดาวประจำเมืองอะไรอย่างนี้ คืนไหนข้างขึ้นก็ดูพระจันทร์ข้างแรมก็ดูดาวประจำเมือง เวลาทำเพลงต้องดูบุคลิกการร้องของนักร้อง เอาความรู้สึกเอาจิตเอาใจเขามาใส่ในเพลงด้วยเขาร้องเขาก็จะมีฟีลลิ่งมีความรู้สึกคิดถึงคู่รักของเขาที่อยู่ที่บ้านเขาก็จะร้องเพลงนี้ได้เพราะ จะเห็นได้ว่าครูพยงได้เจาะจงแต่งเพลงนี้โดยอิงจากบุคลิกและตัวตนของทิวสุโขทัย ซึ่งเป็นคนร้องเพลงไพเราะในแบบที่ฝรั่งเรียกว่าครูนครูนถ้าบ้านเราก็เรียกว่าออกไปทางลูกกรุงหน่อยๆอย่างไรก็ตามเหมือนเพลงนี้จะเป็นเนื้อคู่ของศรคีรีศรีประจวบเพราะแทบไม่มีคนรู้จักเพลงนี้ในเวอร์ชั่น ของทิวสุโขทัยเลยหลังร้องเพลงนี้ไว้ไม่นานนักเขาก็เสียชีวิตไปเพลงคิดถึงพี่ไหมกลายมาเป็นเพลงดังเมื่อเข้าปากของศรคีรีศรีประจวบ สอง ศรคีรีศรีประจวบอาจไม่มีโอกาสได้ร้องเพลงนี้และเพลงอื่นๆที่ครูพยงมุกดาเป็นผู้ประพันธ์ถ้าไม่เพราะผู้อยู่เบื้องหลังที่ชื่อว่าสมชายทองขาวซึ่งเป็นผู้ติดต่อขอเพลงจากครูพยง ครูพยงเผยกับเลิศชายคชยุทธว่า ตอนนั้นสมชายทองขาวโปรโมทวงศรคีรีอยู่อยากได้เพลงไปให้ศรคีรีร้องเลยมาหาผม เลยให้ไปสามเพลงคือคิดถึงพี่ไหมแม่กระท้อนห่อและทุ่งสารสะเทือน สาม ก่อนบันทึกเสียงศรคีรีไม่เคยมาร้องเพลงนี้กับครูพยงมุกดาเลยปกติแล้วก่อนบันทึกเสียงสมัยก่อนนักร้องต้องต่อเพลงกับครูเพลงกล่าวคือมาจดจำคำร้องทำนองซักซ้อมจังหวะลีลาการออกเสียงเพื่อให้แน่ใจว่าร้องได้ถูกต้องแม่นยำใต้อารมณ์ตามที่ผู้แต่งเพลงต้องการส่วนหนึ่งก็เพราะยุคนั้นอุปกรณ์การอัดเสียงยังไม่แพร่หลายต้องมาจำมาท่องเพลงกันแบบปากต่อปากเลยแต่สำหรับเพลงคิดถึงพี่ไหม หลังจากศรคีรีได้เพลงไปแล้วก็ไปหัดร้องเองเลยครูพยงเล่าว่านักร้องระดับศรคีรีศรีประจวบมีความสามารถมากอยู่แล้วร้องเพลงครูไพบูลย์มาหลายเพลงได้ฟังเทปที่ทิวสุโขทัยร้องไว้ก็พอจะรู้ทำนอง และหลังจากได้ฟังเพลงนี้ที่ศรคีรีบันทึกเสียงร้องเสร็จสรรพ ครูพยงถึงกับชมเปาะยกนิ้วให้เลย ศรคีรีร้องละเอียดกว่าทิวสุโขทัยเข้าไปอีกเขาขยี้ลูกเล่นของเขาเช่นถ้าทิวร้องลูกเอื้อนไว้ สองสาม ชั้นศรคีรีจะเอื้อนได้ตั้งห้าหรือเจ็ดชั้นแน่นอนได้ฟังแล้วผมต้องชอบเพราะเขาร้องดี เขาร้องเพลงของเราได้ถึงเราย่อมพอใจผมคิดว่านักแต่งเพลงทุกคนก็เป็นอย่างนี้ครูพยงกล่าว สี่. เมื่อเพลงคิดถึงพี่ไหมโดยเสียงร้องของศรคีรีศรีประจวบเผยแพร่ ออกไปสู่หูแฟนเพลงก็ขึ้นแท่นกลายเป็นเพลงฮิตติดหูทันที ด้วยเสียงที่หวานปานน้ำผึ้งหยดด้วยอารมณ์เพลงผ่านลูกคอละเอียดเป็นธรรมชาติของเขาเพลงนี้ เข้าไปอยู่ในใจของแฟนเพลงได้โดยไม่ยาก เป็นการโหมกระพือชื่อเสียงที่ผ่อนเพลาไปพักหนึ่งจากข่าวพัวพันคดีสังหารให้เปล่งประกายขึ้นมาเจิดจรัสดังไปพร้อมๆกับเพลงตะวันรอนที่หนองหารอยากรู้ใจเธอรักแล้งเดือนห้าลานรักลั่นทม ซึ่งเป็นเพลงล็อตสุดท้ายที่เขาบันทึกเสียงไว้ก่อนเสียชีวิต ในเวลาต่อมาหลังศรคีรีลาลับเพลงคิดถึงพี่ไหมยังถูกนำมาขับร้องใหม่โดยนักร้องรุ่นแล้วรุ่นเล่า และก็ได้รับความนิยมและคงความไพเราะทำให้มีคนตามหาฟังต้นฉบับกัน นักร้องดังกล่าวได้แก่สายันสัญญา ออสโอภาสทศพร สันติดวงสว่างก๊อตจักรพันธ์ไม้พิรมพรไทยธนาวุฒิเอกชัยศรีวิชัยและพงศิษฐ์คัมภีร์เป็นต้น ห้า. ในห้องอัดขณะบันทึกเสียงเพลงคิดถึงพี่ไหมที่ศรคีรีร้องเป็นเพลงสุดท้าย เขาทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน นั่นคือเขาขอร้องให้วิสุทธิ์กิวานนท์ ซึ่งเป็นผู้บันทึกแผ่นเสียงของห้องอัดกมลสุโกศลดับไฟในห้องนักร้องให้มืดสนิท ให้นักดนตรีบรรเลงกันอยู่ข้างนอกครูพยงเล่าเสริมในเรื่องนี้ว่า มีคนเล่าให้ผมฟังว่าศรคีรีอยากจะใช้อารมณ์ให้เต็มที่ แกจึงสั่งปิดไฟให้มืดหมดแล้วก็หลับหูหลับตาร้องคือเพลงนี้มันอยู่ในสมองแล้วจำได้ไม่ต้องดูเนื้อ แกอยากจะร้องชนิดที่ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงไม่รู้แกจะปล่อยอารมณ์ของแกเต็มที่คนจะได้ไม่เห็นรูปปากหรือความน่าเกลียดเมื่อใส่อารมณ์หรือเพื่อไม่ให้วอกแวกเสียสมาธิหรืออะไรก็ไม่รู้ละ หนังสือไทยลูกทุ่งเขียนโดยเลิศชายคชยุทธยังระบุอีกว่า บังเอิญวันที่ศรคีรีใส่เสียงในห้องอัดนั้นชรินทร์นันทนาครนักร้องดังก็มารอบันทึกเสียงเห็นการปิดไฟร้องเพลงก็ยังแปลกใจเพราะไม่เคยเห็นใครทำแบบนี้มาก่อนพลางชมว่านักร้องคนนี้ร้องเพลงได้ไพเราะน่าฟังมากพลังเสียงสูงเยี่ยมแม้เขาเองก็ยังร้องตามไม่ถึงหลังบันทึกเสียงผ่านมาไม่นานนักศรคีรีเสียชีวิตจากเหตุการณ์รถยนต์ของเขาถูกอัดก๊อปปี้พังยับเยินจากรถซุงบรรทุกไม้ที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูงในความมืดหลายคนจึงมองว่าการร้องเพลงสุดท้ายโดยปิดไฟมืดสนิทนี้อาจเป็นลางร้ายบางอย่างนอกจากนี้ยังมีผู้ที่เคยได้ดูวงดนตรีศรคีรีศรีประจวบเล่าว่าช่วงที่ศรคีรีจะร้องเพลงคิดถึงพี่ไหมก็จะดับไฟบนเวทีแล้วร้องท่อนแรกด้วยเสียงสดๆแบบกังวานไม่มีดนตรีว่าคิดถึงพี่หน่อยนะกลอยใจพี่ห่างกันอย่างนี้น้องคิดถึงพี่บ้างไหมอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมสัจจาสัญญาที่ให้ว่าตัวห่างไกลหัวใจชิดกันเสียงหวานๆมีพลังของศรคีรีสะกดให้แฟนเพลงด้านหน้าเวทีตั้งใจฟังแบบเงียบกริบขนลุกเกลียวเมื่อเขาปรากฏตัวขึ้นเสียงปรบมือต้อนรับก็ดังกึกก้องจากแฟนเพลงนี่คือตำนานเรื่องเล่าขานถึงผลงานถึงความยิ่งใหญ่และความประทับใจที่ศรคีรีศรีประจวบได้ฝากไว้ให้เราคนรุ่นหลังได้ฟังอย่างไม่รู้ลืม Huadee Channel ขอขอบคุณทุกการรับชมรับฟังทุกการติดตามโปรดช่วยกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานสรรหาเรื่องราวแง่มุมดีๆแบบนี้มานำเสนอในโอกาสต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ